หัวหยุ่มหัวหยองเบิดแล้วล่ะพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวเที่ยงเด้อ มื้อนี้อยู่ทุ่งนา ใต้ฮ่มพุ้นน่ะ เบิ่งดู ฮ่มไม้
ฮ่มประดู่ใหญ่
ฮ่มประดู่ใหญ่ว่าซั่น <laughs> กินกับหยังล่ะคุณสามี เบิ่งอาหารดูพี่น้อง
ทอดหมู หมู
ผัด ผัด มาเด้อ มาเด้อ บ่มี
เป็นหมูใส่คะน้า
ผัดคะน้า น้ำมันหอย ว่าซั่น ศิลปินเฮ็ดมาส่งจ้ะ เบิ่งดู อาหาร ผัดไข่ดาว แตง แตงกินกับหยังเนาะบัดนี้ <laughs> แจ่วบ่มี เอาอันมะม่วงดองก็มีเดิ เอาออกมาให้เบิ่งดู อันแนวมันสิม่อนท้องม่อนคอ ไปไสน้อบาดนี้ เอามาบ่น้อ ฮะ ติ โอ้ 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 นี่ล่ะสิกินได้จ้า นี่ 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 สิกินได้ ซุมหมู่นี่ เขาก็บ่ทันอยากดอก แต่ว่าหั้ง เขาบ่ทันอยากอยู่ ฮอดยามก็ต้องกินคือว่าหั่นล่ะ มะม่วงดอง พอรอให้เขาลงคอเนาะ อันน้ำพริกก็บ่เฮ็ดมาเด้บัดนี้ เอาแต่หน่วยมันมา เอา แซ่บบ่คุณสามี
แซ่บ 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 แซ่บ
แซ่บอย่างเดียว
แซ่บ แซ่บ นัว นัว
พากินนี่หยังแซ่บอย่างเดียว ตอนเงาเงาเงา <laughs> ไคอยู่เลี้ยงง่ายยังวะ คันเลี้ยงยากมันพอแฮง เลี้ยงง่าย เอาเปลือกออกแหน่
มังสาเรารูปได้
จักหน่อยก็สิว่า อัน กินแต่หมูนี่ติ บ่มีอันอื่นติ เท่านั้นแล้ว เบื่อ เบื่ออาหาร มื้อเช้านี่กินซุปหน่อไม้แซ่บ พี่น้องแซ่บ คันกินแนวเฮามัก อันจั่งซี้บ่ปานใดแล้ว บ่แล่นใส่ปานใดแล้ว ซุปหน่อไม้หน่อยๆ แซ่บแซ่บ มื้อเช้านี่ มื้อเที่ยงนี่พัด อาหารหมูหมูเนาะ ก็สิกินได้อันนั่นล่ะ มะม่วงดองล่ะจ้ะ สิกินมะม่วงดอง
ดองด้วยเด้อ ฝีมือ
เออ ฝีมืออยู่ คุณสามีเป็นผู้ดองจ้ะ เพราะว่าคิดอยากตำบักหุ่งอยู่ แต่ว่าหั้งอัน บ่มีหน่วยตำเนาะ คันเฮาไปซื้อตำผัดกินบ่เบิด บัดทีนี้ คันเจ้าของตำกินเองไคอยู่ เพิ่นเฮ็ดมาใหม่ๆ อยู่ต้น เอาลงพี้ เดี๋ยวมันไปเกือกกับมันหลาย <laughs> มันแต่ทอดมันก็พอแฮงแล้ว ยังสิ บักม่วงดองยังสิไปเกือกมันอีกอยู่ ทอดไข่ก็มันพอแฮงแล้วเนาะ มา ผู้ใดอยากก็มา เอา เอา อยากนำ กินนำ กินหมูก็กินได้อยู่ แต่ว่ากินผัก
มันมีคั่วปลาดี นี่ เม็ดแล้ว
คุณสามี คุณสามีฝานให้ กินข้าวก็บ่เห็นถ้วยแนวกินแน่เนาะ ก็สิว่า มันบ่คืออยู่บ้านเนาะ ขาโต๊ะ โอ้ ขาอันโทรศัพท์ก็ได้จับไว้เอาเนาะ พี่น้อง
ฝานไปเลย ฝานสิไว้
เดี๋ยว อย่าฝานซั่น นั่นมีดน้อยก็เอามาอยู่ ฟันเอา
มันอยากแซ่บปานนี้
มันบ่มีหม่องตั้งนะพี่น้อง
มันเป็นนำคนดองนี่เว้ย
เนี่ย อยู่จั่งซี้ล่ะ กลางทุ่งกลางท่าเนาะ นั่น เห็นบ่ ห้อยแต้มแล้ว <laughs> เผลอบ่ได้ วางบ่ได้ ห้อยแต้ม มาเด้อ กินบักม่วงดอง หน่วยสุกกินเบิดแล้ว บัดนี้กินหน่วยอยู่ในไห แซ่บ แซ่บ แซ่บคัก ม่วงดอง ไคอยู่เด้เนาะ กินยามแดดๆ จั่งซี้ ตามนี้แหละพี่น้อง